สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โปรแกรมนั้นสองคู่แรกจะเป็นมวยรอบปูนเสือสาย เอ นะครับเปิดหัวมาเป็นพลังเพชรชอแชมเปี้ยนกับทางด้านขุนศึกสเดชพันธ์ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์กับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่เช่นกันนะครับส่วนคู่ที่สามเป็นคู่รองคู่เอกของรายการนะครับ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์กับทางด้านมังกรทองสิทธินายกทิเวศพงศ์ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้เป็นกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับพบกับเสกสรรอขวัญเมืองหลังคู่เอกของ รายการนะครับก็จะเป็น ยู โอ บี สโชคมีชัย กับพุทธเพชรเกษมน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับกับดงภูผาสเดชพันธ์ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ คลิปที่แล้วผมก็ลงการวิเคราะห์วิจารณ์ของ มวยรอบขุนเสือสองคู่แรกไปนะครับเป็นพลังเพชรชอแชมเปี้ยนกับขุนศึกสเดชพันธ์คู่ที่สองก็จะเป็นเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์กับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับ สองคู่นี้เป็นมวยรอบขุนเสือนะครับมาดูราคาเรทก่อนชกก่อนชั่งน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นเปิดมาที่ขุนศึกสเดชพันธ์ สิบเอ็ดแปด นะครับ คู่ที่สองเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เนี่ยสูงยาวใหญ่กว่า เรทเปิดมาอยู่ที่ สิบเอ็ดแปด เช่นกันนะครับส่วนคู่ที่สามมังกรทองสิทธินายกทิพย์ตพงศ์ในมวยในเครือผู้จัด เรทเปิดมาเหนือทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ ส่วนคู่เอกของรายการนั้นเป็นกุหลาบดำสจเปียกอุทัย หนักแรงหนุ่มแน่นกว่าเรทเปิดมา ได้เปรียบนักชกรุ่นพี่อย่างเสกสรรออกขวัญเมืองเนี่ย สิบเอ็ดแปด เช่นกันนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมวิเคราะห์วิจารณ์สองคู่แรกไปนะครับเป็นพลังเพชรชอแชมเปี้ยนกับทางด้านขุนศึกสเดชพันธ์ แล้วก็มีเพชรเดชภาคินกำนันจีรวัฒน์นะครับกับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ของพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์กับมังกรทองสิทธินายกทิพย์ตพงศ์ แล้วก็เป็นคู่เอกของรายการคือกุหลาบดำสจเพียกอุทัยกับเสกสรรออกขวัญเมืองนะครับมาดูมวยคู่รองคู่เอกของรายการนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ กับทางด้านมังกรทองสิทธินายกทิพย์ตพงศ์ ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ พรเสน่ห์ก็ดาวรุ่งฟอร์มสดเป็นลูกศิษย์ของพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับ อาวุธหนักแรงขยันเดินขยันปั้มตีกับมวยตัวนี้เข่าในล้วนๆฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้า คีรีหลวงชห้าพยัคฆ์นะครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับยอดเพชร ยอดเพชรพอเจริญแพทย์วันนั้นเจอสูงเจอยาวเจอใหญ่ต้านไม่ไหวครับพ่ายคะแนนให้กับ เจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า เพชรมรกต ศิษย์นายกเทพตะพงศ์นะครับเป็น เพื่อนร่วมค่ายของมังกรทองวันนี้ พรเสน่ห์ในเข่าในแข็งแกร่งนะมวยขวาปั้มที่รุนแรงขยันกับมวยที่ขยันออกอาวุธ วันนี้มาเจอกับมังกรทองศิษย์นายกเทพตะพงศ์นักมวยจากบุรีรัมย์นะครับ แต่ก่อนก็เป็นมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์นะครับมวยตัวนี้เป็น ดาวรุ่งอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเป็นตัวเต็งมวยรอบคุณเสือแต่ว่าไม่ได้เข้าชิงนะครับไปไม่ถึงดวงดาว เป็นมวยที่มีเหลี่ยมเข่าหนักแรงครับซ้อมอยู่กับทางทีมงานผู้จัดนะครับสำหรับมังกรทองศิษย์นายกเทพตะพงศ์ ฟอร์มหลังของมังกรทองก็มีแพ้คะแนนนะครับก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าครับวันนั้นมาเป็นต่ออยู่ตลอด สุดท้ายก็ เจอความขยันความหนักแรงของ ทางด้านก้องเกียรติแสงเข้าป้ายไปนะครับแบบน่าเจ็บใจ แล้วมาต่อยช่องเจ็ดสีก็เจอกับทางด้านวินหมอรัตนบัณฑิตนะครับ ทำท่าเหมือนจะกินนิ่มนะครับสุดท้ายก็มาเจอศอกซ้ายมีอาการ พ่ายคะแนนไปนะครับไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนน เจ้างาเทาปอบริรักษ์นะครับที่ช่องเจ็ดสีแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นน้ำหนักที่โชคดีของทั้งคู่นะครับ พรเสน่ห์นี่ขยันนะครับขยันเขาในแข็งแกร่ง ขยันปั้มขยันตีนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับมังกรทอง ซึ่งเป็นมวยเข่าเช่นกัน ดูวันนั้นดู มังกรทองซ้อมนะครับร่างกายกลับมาไฟนี้ดีมากครับ น้ำหนักก็เกินอยู่สามโลสี่โลนะครับอาทิตย์หนึ่ง ผมว่าวันนี้นะครับมังกรทองเป็นนักมวยผู้จัดนะครับแล้วก็พรเสน่ห์เป็นมวยเข่า วันนี้ถ้ามังกรทองไม่ ไม่เร่งมากนะครับวางแผนการชกดีๆ เหมือนวันที่ต่อยกับทางด้านงาเทานะครับไม่ต้องเร่งมาก คอยบังคอยเก็บอาวุธแล้วก็ ค่อยๆเน้นๆนะครับค่อยๆไปเน้นๆ ผมว่าพรเสน่ห์ซึ่งอาวุธหนักแรงเป็นเข่าเช่นกันเนี่ย มังกรทองไม่แพ้มวยเข่านะครับ ไม่แพ้มวยเข่า วันนี้ซ้อมดีครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายดีนะครับปั้มอยู่กับทางด้านของสอนขาวนะครับ มีสอนขาวมีวิวเพชรโกศลเนี่ยเป็นคู่ปั้มคู่ลงนวมให้ แล้วก็หน้าเสือที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยทางทีมงานผู้จัดไม่เป็นรองครับ วันไหนที่มังกรทองตั้งใจชกนะครับตั้งใจชก ผมว่ามวยตัวนี้เก่งนะครับอนาคตไกลด้วยแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ชอบพลาดนะครับพลาดโดนหมัดโดนศอกปลายๆทั้งที่ต่อยเป็นต่อมาตลอดนะครับ วันนี้ผมว่ามองว่าให้ต่อยเหมือนไฟไฟที่เจอกับทางด้าน เจ้างาเทานะครับต่อยให้รอบคอบหน่อย กินทรงกินเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับเขาเจอเข่าเนี่ยมังกรทองไม่ไม่ไม่เสียเปรียบนะครับเป็นมวยทีมงานผู้จัด ผมยังชอบไปที่มังกรทองศิษย์นายกที่เวทพงศ์นะครับ ด้วยเป็นมวยที่ตัวใหญ่นะครับร่างกายดี ไฟนี้ซ้อมเยี่ยมนะครับอยู่กับทางทีมงานผู้จัดหน้าเสือได้เปรียบนะครับ ราคาเปิดมาแค่ห้าสี่ ผมว่าน่าเข้าเป็นที่สุดครับ น่าจะตัวรอดได้ เป็นทีเด็ดวันนี้สำหรับผมนะครับมังกรทองสิทธิ์นายกเทพตะพงศ์ มาดูมวยคู่เอกของรายการนะครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยกับเสกสรรออกขวัญเมืองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ กุหลาบดำตีนหนักตีนแดงกับมวยตัวนี้ซ้ายหนักแรงกลับมาถิ่นเก่าทั้งคู่นะครับ เสกสรรช่วงหลังก็เจอหนักเจอแรงเจอกรอบนะครับร่างกายกรอบ แต่ช่วงนี้พักมานานน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เนี่ย ผมว่าทางด้านเสกสรรดูดีนะครับ กุหลาบดำเนี่ยหนักแรงเสกสรรจะไปแลกต้นๆนี่ก็อันตรายหน่อยนะครับ เรทเปิดมาอยู่ที่กุหลาบดำเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด หนักแรงรุ่นน้ำล็อกได้ก่อนนะครับ สำหรับผมมองอย่างนี้นะครับผมมองว่า เสกสรรวันนี้นะครับ ฝีมือ ความหนักแรงจิตใจไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ ฝีมือจิตใจ ไม่ได้เป็นรองครับความหนักความแรงไม่ได้เป็นรอง แต่ที่เป็นรองก่อนหน้านี้คือร่างกายนะครับร่างกายของเสกสรร ซึ่งกุหลาบดำในการฟิตซ้อมร่างกายเด็กหนุ่มเนี่ยย่อมแกร่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเสกสรรช่วงนั้นนะครับไปเจอทางด้านก้องไกลนะครับเจอเพชรมหาชนเจอเพชรมหาชนเนี่ย ก็พ่ายพลิกนะครับพ่ายพลิกไม่ใช่แพ้ม้วนเดียวนะครับ พ่ายพลิกคะแนนให้กับทางด้านเพชรมหาชน ที่แพ้ทางด้านก้องไก่ก็โดนโดนนับนะครับโดนนับช่วงนั้นกรอบนะครับช่วงนั้นกรอบ มาวันนี้นะครับมวยได้พักนานนะครับเสกสรรก็ได้พักนาน กุหลาบดำได้พักนานนะครับ ถ้าร่างกายกลับมาเข้าที่เนี่ยเสกสรรเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่เป็นรองเลยนะครับไม่เป็นรอง ผมมองว่าเสกสรรกลับมาครั้งนี้ได้พักนานนะครับ ผมดูวันนั้นที่ที่ไม่สัมภาษณ์นะครับร่างกายกลับมาดี ดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็หยุดไปนานเนี่ย ร่างกายไม่กรอบเหมือนช่วงท้ายๆเมื่อกี้นะครับ โดนทางด้านก้องไก่แลกกันก็สนุกนะครับก้องไก่ก็เกือบ เจนไปเจนอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับเสกสรรกลับมาร่างกายเข้าที่แล้วเนี่ย ผมมองว่าไม่ได้เป็นรองนะครับไม่ได้เป็นรอง ความหนักแรงนะครับจิตใจสู้ดี อาวุธมวยนะครับกระดูก การผ่านมวยมาเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับได้เปรียบด้วยซ้ำ ที่กุหลาบดำเป็นต่อนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านเสกสรรโดนแล้วเจ็บโดนแล้วมีอาการนะครับเนื่องจากว่าร่างกายในกรอบ แต่วันนี้นะครับต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ร่างกายได้พักนานครับ ผมมองว่าเป็นมวยที่น่ารองนะครับกุหลาบดำเปิดมาที่ สิบเอ็ดแปด รองไปเถอะครับ ไม่ต้องรอยกสามยกสี่นะครับเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะครับ รองเลย หนึ่งครับเหตุผลที่เล่าให้ฟังนะครับหนึ่ง หมัดศอกนับน็อกห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่ใช่กุหลาบดำจะต่อยเสกสรรโดนนับโดนน็อกได้ฝ่ายเดียวนะครับ ห้าสิบห้าสิบนะครับ เสกสรรเป็นมวยที่มีความทนอดทนเหนียวหนึบนะครับ หมัดหนักศอกคมนะครับ แล้วก็จังหวะบวกจังหวะสวนโอ้โหหนักแรง นะครับ ต่อยนับต่อยน็อกในห้าสิบห้าสิบนะครับ ร่างกายเสกสรรกลับมาเข้าที่เนี่ยต่อยนับต่อยน็อกห้าสิบห้าสิบ ใครพลาดเป็นหล่นนะครับมวยคู่นี้ ใครพลาดเป็นแตกนะครับ สองนะครับ ถ้าไม่หล่นถ้าไม่แตก เสกสรรจับตีปล้ำตีนะครับ กุหลาบดำเป็นรองแน่นอนครับหายใจไม่ทันนะครับ เสกสรรนี่เดินแบบคนไม่ยอมคนพูดง่ายๆนะครับ หนึ่ง นับน็อกห้าสิบห้าสิบนะครับใครน็อกใครไม่รู้นะครับมีสิทธิ์เท่ากัน แต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อกเสกสรรดีกว่านะครับเข่าในเหนียวหนึบนะครับอาวุธหลากหลายกว่า ร่างกายกลับมาเข้าที่แล้วน่ารองครับ อย่าเป็นนั่งรอถึงยกสามยกสี่ทนได้ค่อยรองนะโอ้โหไม่ทันกินนะครับ ถ้าถึงจังหวะนั้นแล้วไม่มีใครเล่นแล้วนะครับกุหลาบดำ ถูกไหมครับ มันก็ต้องเสี่ยงบ้างนะครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสน็อกเขาเหมือนกันนะครับเสกสรรเนี่ย ไม่ใช่ว่ากุหลาบดำจะน็อกเสกสรรแต่ฝ่ายเดียวโอ้ไม่ใช่แล้วครับเสกสรรหนักแรงเหมือนกัน แล้วก็เหนียวหนึบนะครับ แล้วช่วงนี้ร่างกายกลับมาเข้าที่ด้วย ผมนะเนี่ยให้ลงทุนรองเสกสรรเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ไม่รู้ใครน็อกใครใครจะแตกนะครับลองลองดูนะครับจับตาดูอีกที ที่ผมวิเคราะห์ไปครั้งก่อนก็จะมี ผมชอบไปที่พลังเพชรชอแชมเปี้ยนนะครับสูงยาวใหญ่กว่านี่เป็นวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนักนะครับหลังชั่งว่ากันอีกที เบื้องต้นเนี่ยชอบที่พลังเพชรชอแชมเปี้ยน สูงยาวใหญ่กว่านะครับ น่าจะเอาตัวรอดได้ถ้าเอาตัวไม่รอดต้นๆน่าจะไปก่อน ไม่พลาดโดนเตะขาโดนหมัดล่วงหล่นเนี่ย น่าจะได้ออกตัวนะครับสำหรับพลังเพชรคู่ที่สองนะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับสูงยาวใหญ่ อาวุธหนักแรงอาวุธหลากหลายกว่านะครับมวยตัวนี้มีอนาคต ส่วนคู่ที่สามผมชอบไปที่มังกรทองสิทธินายกที่เว็บตะพงนะครับมวยทีมงานผู้จัด เข้าเจอเข่า วางแผนการชกดีๆนะครับ หน้าเสือทีมงานผู้จัดน่าจะพาเข้าป้ายนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการครับผมชอบไปที่เสกสรรออกขวัญเมืองนะครับร่างกาย พักนานนะครับ น่าจะกลับมาเข้าที่อาวุธหนักแรงจิตใจดีกว่านะครับ ใครน็อกใครใครนับใครก็มวยคู่นี้ผมชอบไปที่เสกสรรออกขวัญเมืองนะครับมาดูราคาเรทนะครับเบื้องต้นขุนศึกสิบเอ็ดแปดนะครับคู่แรก คู่ที่สองเพชรตาปีก็สิบเอ็ดแปด คู่สามมังกรทองห้าสี่นะครับและคู่เอกของรายการ กุหลาบดำสจเปียกอุทัย สิบเอ็ดแปดครับ ผมชอบนะครับผมชอบพลังเพชรชอบเพชรตาปีนะครับเป็นทีเด็ด แล้วก็ชอบมังกรทองแล้วก็ให้รองเสกสรรออกคนเมืองเป็นทีเด็ดครับ ท่านี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีนะครับร่ำรวยเงินนำทองฝากลูกฝากเมียนะครับก็อย่าลืมติดตาม การวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักอีกครั้งนะครับก่อนชก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ